ครับคลิปนี้ก็มารีวิวห้องครัวสไตล์ลอฟท์ในสไตล์ลายหินอ่อนนะครับพื้นก็จะทำเป็นลายลอฟท์สีเทาเข้มๆนี่คือสภาพห้องครัวที่ต่อเติมจากบ้านหลังเดิมนะครับด้านติดตัวบ้านก็รื้อกระเบื้องรื้อกระเบื้องออกสภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับหลังจากที่รื้อกระเบื้องออกแล้วนะครับเราก็จะต้องทำการขัดเคลียร์ผิวนะครับส่วนตัวที่ก่อฉาบใหม่ ในในส่วนของต่อเติมใหม่นะครับเราก็ต้องฉาบปรับผิวกันใหม่สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะเริ่มต้นด้วยการฉาบสกิมปรับผิวงานนี้ยาวกันไปถึงสามอ้อไม่ใช่สิสี่รอบเลยนะครับฉาบปรับผิวกันถึงสี่รอบ ถึงจะขึ้นลายกันได้อ่านี่ก็เป็นการฉาบปรับผิวงานนี้ทำทั้งผนังและพื้นอ่ะเราก็ต้องเก็บงานผนังให้ให้จบก่อนถึงจะทำงานพื้นต่อได้อ่าหลังจากที่ฉาบปรับผิวกันเป็นที่เรียบร้อยฮะรวมๆแล้วคือฉาบกันสี่รอบหลังจากนั้นถึงได้ ทำการ ฉาบแต่งลายหินอ่อนนะครับงานนี้ต้องบอกเลยว่าเราไม่ใช้กระดาษทรายขัดเพราะฉะนั้นการฉาบปรับผิวคือต้องเรียบมากที่สุดหลังจากนั้นเราก็ทำการขึ้นลายปูนที่ใช้ก็คือปูนและสีลอฟท์ของลอฟไลฟ์สไตล์นะครับงานนี้โจทย์ก็คือเป็นลายหินอ่อนแบบเรียกว่าดูสบายตานะทำให้บ้านโปร่งโล่งสบายด้วยก็ต้องเป็นลายที่ออกลายน้อยๆนะครับเห็นริ้วรอยของลายสีเทาเนี่ยน้อยมากที่สุดแต่ก็ต้องให้มอง ออกว่าเป็นลายหินอ่อนว่างั้นนะ สุดท้ายเราก็ต้องทำตามที่ ท่านเจ้าของบ้านต้องการสร้างลายหินอ่อนเนี่ยเป็นเป็นตัวอย่างนะให้ เจ้าของบ้านมาตรวจกันก่อน ประมาณนี้พอไหวไหมอ่าเจ้าของบ้านก็โอเคพี่ลุยเลยก็ใช้เวลาสองวันในการฉาบลายหินอ่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ลงที่งานพื้นงานพื้นก็ใช้ตัว สำหรับงานพื้นฉาบปรับผิวเสร็จก็ลงลายขึ้นลายกันสุดท้ายก็มาเคลือบเงาพร้อมกันนะครับทั้งผนังและพื้นเคลือบผนังเสร็จก็เคลือบพื้นต่อเลยนี่ครับพื้นก็จะเป็นลายลอฟออกเทาเข้มๆก็ดูมีมิติและก็มีความแปลกตาพูดง่ายๆว่าห้องครัวแบบนี้ก็ดูหรูหราพรีเมียมส่วนตัวพื้นตัวเคาน์เตอร์ที่เราทำเป็นลายลอฟสีเทาเข้มก็ดูมีความเข้มขรึมนะครับ สุดท้าย เคลือบเงานะครับด้วยเมตาหนึ่งหนึ่งหนึ่งซึ่งเป็นตัวเคลือบเงาพิเศษ ลงพื้นก็ทำให้พื้นแกร่งแข็งมีความทนทานรับงานหนักได้จบกันไปด้วยความ happy ending ว่างั้นเจ้าของบ้านก็ชื่นชอบนะครับแล้วก็ถูกใจหลังจากนั้นเพียงวันเดียวนะครับหลังจากที่เสร็จงานเพียงวันเดียวนะก็ย้ายของเข้าห้องครัวกันเลยนะแล้วก็ตกแต่งผนังด้วย รูปที่สั่งซื้อมาก็สวยงามในแบบฉบับของ ท่านเจ้าของบ้านนะครับ พื้นก็สวยผนังก็สวยสรุปแล้วอ้าวของแต่งบ้านรูปถ่ายที่รูปเขียนในนี้เป็นภาพเขียนนะครับ เป็นภาพเขียนภาพน้ำมัน ภาพเขียนสีน้ำมันอ่า เอามาติดมาแต่งแล้วดูสวยงาม โอ้หรูหรามีราคามากขึ้นเยอะเลยนะครับ พี่น้องท่านไหนที่อยากได้ห้องครัวสวยๆหรูหราแบบนี้ ครับ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่เพจ Loft Lifestyle หรือว่าเพจช่างต่ายสายลอฟท์ TikTok ช่างต่ายสายลอฟท์ YouTube ช่างต่ายสายลอฟท์ไปติดตามชมผลงานกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็น งานที่หมู่บ้านเดอะแพลนรังสิตคลองสองจบส่งเป็นที่เรียบร้อยรับเงินแล้วกลับบ้านกันแล้ว ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ ขอบคุณครับผม